นอนหนูควักไขว่ ชุดนอนมันใหญ่ไปไหมลูก <laughs> ซื้อเผื่ออะไรนะ หนูซื้อเผื่อใส่ตอนไหนนะ ตอนอยู่ปออะไรนะคะ อยู่ปออะไรนะคะ ฮะ วันนี้โบอิ้งทำอะไรคะลูก วันนี้โบอิ้งอยู่กับใครคะ แล้ววันนี้โบอิ้งทำอะไรบ้าง อ๋อ หนูทำอะไรคะวันนี้ อยู่กับใคร อยู่กับตาเหรอ อยู่กับตา โอ้ อยู่กับตาเหรอคะ อยู่กับตา โบอิ้งอยู่กับตา เจ็บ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  โบอิ้งอยู่กับใครนะคะ ฮะ เจ็บ เจ็บไหมล่ะอาตีใครทำหนู ใครทำหนูลูก ใครทำหนูคะ ฮะ ใครทำหนูคะ ใครทำหนูคะ ก็ไก่จบเลย ไก่จบแล้ว ไก่จบแล้วตบมือหน่อยค่ะ อ้าว <laughs> พี่บอลขอเสียงหน่อยสิคะ เก่งจังเลยมายิ่งเก่งจังเลย <laughs> 1 2 3 4ยังไงลูก 6 7 8 9 10ยังไงคะ อายืนโอ้โห เก่งจังเลย โอ้โห <laughs> โอ้โห
5 6 7 8 9 10
อ้าว อันนี้มาจากไหนเนี่ย บ๊ายบายกันบ๊ายบายแม่จ๋ากันบ๊ายบายบ๊ายบายไปนะคะ บ๊ายบายไปนะคะ หนูนอนก่อนนะคะลูก
บาย
จงจูบจงจูบหน่อยค่ะจงจูบหน่อยค่ะ <laughs>